ครับสวัสดีครับพี่เพื่อนๆนะครับผมไม่ได้ไลฟ์นานนะครับเพราะว่า ตอนนี้ ไก่หนุ่มๆผมไม่ค่อยโตไม่ทันนะครับ มีน้อยนะครับแล้วก็ ชุด โตสุดก็เพิ่งจะ7 เดือนนะครับ7 เดือนก็ยังไม่สู้ไก่นะครับ ผมจับครอบตัวซ่าๆมีทั้งหมด3ตัวนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะ มีลูกพ่อจรวด1ตัวนะครับเป็นรุ่น6 เดือนนะ6 เดือนนะครับ เป็นพ่อจรวดนะครับแม่เป็น17ยกเหล่าเก่านะครับ แม่เป็นง่อนร้อยนะครับแม่เป็นง่อนร้อยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกคู่หนึ่งนะครับก็จะเป็นพี่น้องกัน2ตัวนะ ก็จะเป็น ลูกนะครับแม่เนี่ยเป็นลูกของพ่อแสนชัยนะครับ ครับแล้วก็มาบวกพ่อญี่ปุ่นไว้นะครับมีอยู่แค่2ตัวนะ เดี๋ยวผมพามาชมครับ นี่ตัวนี้นะครับนี่หน่วยก้านดีนะ หน่วยก้านดีทรงอะไรดีนะครับแต่อายุยังน้อยครับผม ออกง่อนๆนะครับเพราะว่าแม่เขาเป็นง่อนนะครับแม่เป็นง่อนร้อยเลยครับ แม่เป็น17ยกเหล่าเก่านะครับเหล่าแก่ๆเลยครับ แม่เป็นเหล่าเก่านะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ แม่เป็นลูกเจ้าข้าวปุ้นนะครับเจ้าข้าวปุ้น ผมแบ่งมาจากพี่หมอแบงค์อีกทีหนึ่งครับก็คือ พี่หมอแบงค์นะครับ แบ่งมาจากหมอภาพนะครับแล้วก็ ผมก็แบ่งนะครับ แบ่งลูกไก่มาจากพี่หมอแบงค์อีกทีหนึ่งนะครับเป็นลูกของ แม่เป็นลูกของเจ้าข้าวปุ้นนะครับ เจ้าข้าวปุ้นเนี่ยเป็น17ยกนะครับผมเป็น17ยกเราเก่าๆของ CP นะครับผม ไล่ตัวเมียคึกเลยครับนี่นะไอตัวนี้นะครับผม แม่นี้นะครับเป็นง่อนร้อยนะครับแล้วก็ ฟักไม่ค่อยเก่งนะครับชอบฟักไข่แตกอะไรแตกนะครับก็ มีชุดนี้มันมี3ตัวนะก็เลี้ยงไปเลี้ยงมาเหลือตัวเดียวครับเหลือตัวผู้นะ เดี๋ยวพามาชมอีก2ตัวนะครับเป็นลูกพ่อญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับมาดูเจ้าตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นออกแดงๆนะครับกดๆนะครับ แดงๆโนรีโนรีนะครับผม มีพี่น้องกัน2ตัวนะครับ นี่แม่นะครับแม่เป็นลูกสาวพ่อแสนชัยนะครับตัวพ่อเก๋ครับ แม่เขาเป็นลูกพ่อตัวพ่อเก๋นะตัวพ่อแสนชัยนะครับแม่เขานะ ส่วนพ่อเป็นพ่อญี่ปุ่นนะครับ ชุดนี้มีตัวผู้อยู่แค่2ตัวนะครับครับผม เป็นคอกเดียวกันเลยนะครับ สีออกแดงๆติดพ่อเลยครับ เป็นลูกครึ่งนะเท่ากับเป็น พ่อเป็นญี่ปุ่นเลือดร้อยนะครับแล้วก็แม่เป็นพนัสนะครับ เดี๋ยวดูคู่เกิดอีกตัวนะตัวนี้นะครับ นี่ครับ ไก่ยังเด็กๆนะครับยังไม่ผึ่งนะครับไก่ยังไม่ผึ่งนะครับยังเด็กๆนะ ยังไม่สู้นะครับยังไม่สู้ไก่นะครับยังไม่ผึ่งนะครับยังไม่ผึ่งนะครับก็เพิ่งจับครอบเมื่อคืนนี้นะครับเพิ่งจับครอบเมื่อคืนนะครับตัวนี้ออกแดงๆปีกแมงสาบนะครับ นี่ นี่ครับมี3ตัวนี้นะครับ ที่ว่าเริ่มจะ ไล่ตัวเมียผมก็เลยจับครอบก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเสียหมดครับถ้าเกิดว่าเราไม่จับเดี๋ยวแม่ไก่จะไปทับนะครับแล้วเดี๋ยว เราก็จะไม่ได้ลูกของพ่อไก่นะครับผมก็เลยจับ ขังก่อนครับผม ครับก็สน ยังไงก็ พูดคุยนะครับเดี๋ยวทักมาใน inbox นะครับของ YouTube เนี่ยครับ เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไลน์ให้นะครับผมแปะลิงก์ไลน์ให้แล้วก็พี่ๆก็สามารถกดลิงก์ไลน์เข้ามาเลยครับ หรือใครอยากจะติดต่อทางเบอร์มือถือเบอร์โทรนะครับก็เบอร์โทร082นะครับ474 1788นะครับเบอร์โทร082 474 1788นะครับก็ติดต่อพูดคุยทักทายกันได้นะ ครับผม ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมีชุดหลังๆนะครับขึ้นฝูงมาแบบนี้ครับผมก็จะถ่ายให้ลงดูให้ดูเรื่อยๆนะครับ ครับผม ตอนนี้มีแต่รุ่นแบบนี้ครับที่ว่าโตสุดนะครับ ชุดหลังบ้านชุดลูกฟาร์มก็มีอยู่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับรุ่นโตๆก็ไม่ค่อยมีนะ ครับผม สวัสดีครับ